เรียนภาษาไทยกับครูแมงปอ ครูผู้สอน นางสาวยรพรวรรณา ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐาราม สังกัดกรุงเทพมหานคร วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่1 บทที่ 4 ตามหา วันนี้มาอ่านเอาเรื่องกันนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้ยังอยู่กับครูแมงปอในบทที่ 4 ตามหา หลังจากที่เรารู้จักคำนำเรื่อง หรือคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปกันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมารู้จักความหมายของคำกันค่ะ คำที่ 1 คอ หมายถึง ส่วนของร่างกายที่ต่อศีรษะกับตัว ผูก หมายถึง การเอาเชือกสอดคล้องกันให้เกิดเป็นเงื่อน เพื่อทำให้มั่นหรือติดกัน ลาน หมายถึง บริเวณที่ว่างหรือสนามนั่นเองค่ะ อ้อย หมายถึง ชื่อไม้ล้มลุกขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้อง เดิน หมายถึง ยกเท้าก้าวไปข้างหน้า ลำธารหมายถึง ทางน้ำที่ไหลจากภูเขา กระดึง หมายถึง โลหะคล้ายกระดิ่ง มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน กระพวน หมายถึง โลหะกลมกลวง มีลูกกลิ้งเล็กๆอยู่ข้างใน เอาละค่ะนักเรียนทุกๆคนสำหรับความหมายของคำนักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ อ่านตามครูแมงปอด้วยนะคะ เราจะอ่านตามสัญลักษณ์ที่ขึ้นแต่ละคำค่ะ ไปเริ่มกันเลย ภูผา หา อ้อย ไป ให้ ใบโบก ใบบัว แต่ ลูกช้าง ไม่ อยู่ ที่ ลาน ภูผา เดิน หา ลูกช้าง ภูผา ไป ที่ ลำธาร ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำ อยู่ ภูผา ผูก กระดึง ที่ คอ ใบโบก ภูผา ผูก กระพรวน ที่ คอ ใบบัว กระดึง ดัง ป๊ก เป๊ก กระพรวน ดัง กรุง กริ๋ง เวลา ใบโบก และ ใบบัว หาย ไป ภูผา จะ ได้ ตามหา ใบโบก และ ใบบัว ได้ ทันที เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเนื้อเรื่องในเรื่องตามหา หลังจากที่เด็กๆอ่านเนื้อเรื่องไปแล้ว เดี๋ยวเรามา ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านกันนะคะ วันนี้ครูแมงปอก็จะฝากเด็กๆไว้แค่2คำถามค่ะ คำถามที่1ภูผาตามหาใคร ตอบสั้นๆนะคะ เอ๊ะภูผาตามหาใครนะ คำถามที่2ภูผาผูกอะไรให้ใบโบกใบบัว เด็กๆก็ต้องตอบครูแมงปอให้ได้นะคะว่าภูผาผูกอะไรให้ใบโบกและภูผาผูกอะไรให้ใบบัวค่ะ สำหรับวันนี้ครูแมงปอก็ฝากเด็กๆไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะเด็กๆ